สวัสดีค่ะกำลังจะออกไปตีปิงปอง ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า ตีปิงปองเป็นกีฬาที่ คนที่นี่ คนที่เกษียณอายุนะคะ นิยมเล่น แล้วก็ เล่นแบบเป็นกีฬาที่เป็นประจำอย่าง Lunee ก็จะไปกับแฟนนะคะ วันพุธพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ แล้วก็ไปตีใน stadium ใหญ่ก็จะมีเพื่อนๆ เยอะพอประมาณก็สามสิบสี่สิบคนเหมือนกัน ตั้งแต่ <coughs> ขออภัยค่ะ ตั้งแต่เช้าก็คือเก้าโมงเช้า ไปถึงบ่ายโมง ไปเลิกบ่ายโมง ในระหว่างตีก็จะมี ถ้าถ้าเหนื่อย ก็มีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งพักจิบกาแฟชากาแฟ แล้วก็มีขนม พวกขนมเค้กขนมพวกนี้ค่ะ ตามสบายเลย แล้วก็ เป็นสมาชิก จ่ายค่าสมาชิก จ่ายค่า แต่ละครั้งที่ไป ด้วย แล้วแต่ว่าจะอยู่ในสมาคมไหน แต่ว่าเป็นกีฬาที่คนที่เกษียณอายุนิยมเล่นมากมากอีกอย่างหนึ่งของของคนที่นี่นะคะ ได้เจอเพื่อน ได้พูดคุยได้ผ่อนคลาย แล้วก็ได้ออกกำลังกาย แล้วเวลาไป ไปเที่ยวเนาะไม่ได้เจอกันนานเวลาเจอกันก็จะโอ๊ย ไปเจอกันที่ สนาม table tennis ที่นี่เรียก table tennis นะคะ บ้านเราเรียกตีปิงปองเนาะแต่ว่าเขาก็รู้นะคะ ตีปิงปอง ตีปิงปองก็รู้ค่ะ ก็มาเล่าให้ฟังค่ะ